อ่าสวัสดีครับผม วันนี้ก็ อ่าผมมารีวิว จากอู่ Chao Service นะครับนะ มาแนะนำอ่าการซ่อม อ่า ดิสเบรกหลังนะครับนะ อ่าบอกเบรกบอกเบรกหลังนะครับนะอันนี้ ของ Honda Civic ปีศูนย์สี่นะครับนะตัวนี้ ครับ อ่าตัวนี้ก็ นี่ครับรัวตัวตายนี่ครับนะออกจากตัวตายนี่ ครับรัวจากซีลตัวตาย จากแกนใน ขาเบรกมือนะครับนะ นี่จากตัวนี้ครับนะขาเบรกมือ ครับ รุ่นนี้นะครับนะเวลาทอดลูกสูบนะครับนะ ลูกสูบ อ่ามันจะเป็นแบบเกลียวนะครับนะตัวนี้ นี่ครับเป็นเกลียว เราต้องใช้ นี่ครับเครื่องมือพิเศษหมุนนะครับนะ เวลาออกคือหมุนหมุนหมุนออกครับ เวลาเอาขาวก็เหมือนกันครับใช้หมุนขาวครับนะผมเป็นเกลียวข้างใน นี่ครับเป็นเกลียวนะครับนะ อ่าครับ ก็ที่ว่าที่รัวก็มี อ่า ลูกยางตัวนี้ครับเป็นซีล ซีลซีลลูกสูบตัวนี้นะครับนะ ลูกสูบดิสตัวนี้ ครับซึ่งมันมียางโอริง โอริงโอริงนี่ครับไอซีลตัวนี้ครับ ครับ <coughs> นี่ครับมีตัวนี้ผมใช้ตัวไม่เลยนะ มีคือยางชุดยางโอริงนะครับนะ อ่ามันจะมีรูน้ำมันรูเล็กๆกันนะครับในนี้นะ นั่นนะครับอ่าครับเนี่ย นี่ครับผมได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับนะ ครับถึงในในในรูนี้ มันจะมีซีลกันน้ำมันอีกตัวเลยนะครับนะ นี่ครับมันจะเป็นเหมือนยางเบรกครับตัวเล็กๆนะครับนะ อ่าครับนี่ครับ มันเป็น paper นะครับนะ มันก็นี่ครับอยู่ในนี้ครับนะนี่ผมได้ทำการเปลี่ยนแล้วนะครับนะ อ่าใส่กลับเลยครับ ก็มันจะอยู่ในนี้ครับนะนี่เราก็ใส่จัดกันเลยครับอ่ามันจะอยู่ในแกนนี้ครับนะเวลาประกอบครับ ครับคือ ไอ้ตัวกันน้ำมันนะครับนะกันน้ำมันในรัวไอ้ตัวนี้ครับเป็นซีลที่ว่ากันกันน้ำมัน อ่าใหญ่รัวออกทางไอ้แกนนี้นะครับ แกนในอ่าข้าเมฆมือนะครับนะ ครับ แต่เล็กผมก็ไม่ค่อยเข้าใจกันแต่เด็กครับไม่ค่อยรู้เรื่องกันเด็กๆนู่นนั่นแหละครับ เอาแต่เด็กผมเคยใจไอ้ตัวดันลูกชุบดันก้าวดันก้าว เมื่อแต่มันไม่เข้าครับ งงดีเหมือนกัน เสียโบ แต่เด็กกับครั้งแรกเลยครับ Honda Civic อ่าพวก Honda นะครับตระกูล Honda ครับมา พวก Civic เก้าเก้าเจ็ด เอฟ นะครับ ดันเอาเกือบดีกว่าของก็ไม่บังครับพอทุดตายเอามันหนังเล่เอาเลยตัวนี้ใส่ตรงไหนครับลองหมุนเขาเลยตกลงมันจริงครับตอนนั้นเปลี่ยนพาเบรกเลยครับมาดูกัน ดันเอาดันเอาดันไม่กาวครับลมเป็นเกลียวข้างในก็เกลียวนี่ครับนะมันจะมุนกาวไปตกลงเอาเกลียวควงมุนกาวเลยอ๋อมันปันนี่นี่เองครับเกือบเสียโบไปแล้วเสียโบไปเลยครับแต่ไม่ใช่เกือบเสียโบเลยอ่านั่นนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็นี่นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายครับมาทำการรีวิวไปครับ <coughs> เพื่อนๆหรือว่าที่มันครับหรือว่าที่มันรู้ด้วยกันครับหรือว่า อ่า กับ อ่าคนที่สนใจ เรื่องของระบบเบรกครับ หรือว่าคีรีทำเองแล้วเนี่ยครับนะ ครับก็เนี่ยครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนั่นครับมันที่ผมบอกนะครับ คือมันเป็นเกลียวนี่ครับเกลียวนี่ครับนี่ครับ เนี่ยอ่านี่เป็นเกลียวนะครับนะเป็นเกลียว นี่ครับเกลียวไอ้นี่สลักลูกทุบนี่ครับตัวนี้ นี่ครับอ่านี่ครับ มันจะเป็นเกลียวนี่แหละมุนกาวไปครับ มุนกาวเนี่ยครับอ่านี่ครับมันจะอยู่บนอะไร มุนลูกทุบกาวนะครับนะ มุนตัวนี้กาวไป ครับ ก็ ของคลิปนี้ก็คงจะจบไปเพียงแค่นี้นะครับนะไม่มีอะไรมากมาย ก็พักไว้กันนะครับนะ อ่า กับอู Chao Service นี่ครับนะ อ่าอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับนะครับผม ขอเป็นกำลังใจกับอ่านะครับมันที่ว่าคือช่วยกด กด อ่ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับหรือว่ากดติดตามกดกระดิ่งนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอูเล็กๆจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะครับนะจากอู Chao Service ครับผม ก็ขอสวัสดีครับ